สวัสดีครับตาล้อมครับ
อ้าวหวัดดีหวัดดี
ครับผมวันนี้ก็มาติดตามเนี่ยมัน หวยใกล้ที่ออกแล้วโค้งสุดท้ายก็เลยมาติดตามตัวเลขเป็นจังไดฝันดีบ่ตั้งแต่หลายคืนมาที่ปล่อยตัวเลขมานี่ปล่อยที่แรกปล่อยตัวใดกับพ่อล้อม
มี431กับ42
431กับ42
อืม ฝัน
หลังจากปล่อยตัวเลข431กับ42มานี่หลังจากหันมา พ่อล้อมฝันจังไดเนี่ยฝันเป็นจังไดมี
มือหนึ่งสองมือนะมาฝันว่า เพิ่นมาย้ำว่า เลขออกแล้วเด้อว่าซั่น
โอ้
ไอ้35ว่าซั่นมันก็อยู่ในเกณฑ์ของไอ้ เทินเพิ่มไปอีกแต้มหนึงเนี่ยก็ไอ้4 4 4 3มาละ
โอ
มันมาเพิ่นมาเพิ่มให้อีกตัวหนึง
้ ครับ
เอ้า คือสิมาออกดูแท้มันหันออกไอ้
อืม
25บัดนี้มา35ซะบ่ว่าซั่น ในว่าอยู่
ครับ
บัดนี้มันเพิ่มขึ้นมาสิแสดงว่าเพิ่นย่านเฮาบ่ขึ้นบ่ลงเสียตัวเนาะ
โอ้ครับ
ก็มีเท่านี้ล่ะว่าพื้นความฝันน่ะแต่ว่ามันก็ฝันดีมาตลอดคือยังสิบ่แม่นดอกว่าปู่สิบ่ให้อยู่บ่ว่าซั่น
อืม
อันนี้ก็ความฝันเนาะ
ครับผมความฝัน
ก็บ่แม่นสิอย่างฟันธงแบบที่ว่า บ่นั่นดอกก็เฮาก็
อืม
คันปู่ให้มันก็ได้
และ ครับผม ลางเทียกันว่าฝันบ่แม่นกับฝันบันทึกอยู่นี่นะติ
เออ ฝันกับฝันตรงๆโป๊ะๆยอดก็ คนก็คอมเมนต์มาหลายคักแล้วก็โทรเขาบ่จัก ขอมาเป็นเพื่อนเป็นร้อย 200โทรมาถามเลข
ครับ
ก็บอกเขาเจ้าไปก็อย่าสุไม่มั่นใจคักหลายเด้อคันมัน ปู่ให้ก็ได้คันปู่มันบ่ให้ก็บ่ได้ว่าซั่นเอาบอกเขาเจ้าอยู่มันก็
แล้วแต่บุญญาวาสนาท่านแถวนี่เนาะ
มันเป็นของบ่มีฮากได้ว่าอยู่
ครับ แล้ววันนี้เพิ่น บางสองมือขึ้นหลังนี่บอกพ่อล้อมที่ฝัน
บางสอง
ได้ยินแต่เสียงบ่ได้ยินคน
ได้ยินเสียงห้องบอกเลย
เห็นเป็นตัวอยู่ โอ้บ่เห็นเป็นตัวในฝัน
บ่หัดบ่เห็นคนแต่ว่า
บ่เห็นคน
มีนาเลขออกแล้วเด้อว่าซั่น
โอ้
ตามธรรมดาคันมันบ่อยู่เพิ่นสิมาย้ำ
โอ
เป็นจังซี่แต่พระใดคันบ่อยู่นี่เพิ่นสิมาบอกซ้ำอีกเลย
้
คันบัดนี้มันคือสิอยู่แล้วล่ะเพราะว่ามันก็บ่หนีไกลกันนะ
ครับผม เมื่อนี้มันก็วันที่30แล้วเนาะอืม
เพิ่นมาย้ำอีกว่า คือ ไอ้มัน3443แล้วเนาะ
ครับ
บัดนี้เพิ่นก็เลยมาเพิ่มอีกตัวนึงเป็น5 3 5เด้อว่าซั่นออกแล้วว่าซั่นเจ้าของก็เบิ่งเว้าไปมากันเลยได้ว่ากันกับเพิ่นอยู่
อืม
ไอ้เอาก็ได้ออกดูแท้ว่าซั่นเพิ่นก็บ่ปากแต่ ก็บ่ได้เว้ากันอยู่ออกแล้วนะว่าหั่นว่าซั่น2 5บัดนี้จะออก3 5อีกซะบ่ได้ว่าอยู่
อืม นี่สิแต้มหนึ่งซะที
แต้มนึงนั่นล่ะเนี่ยมันบ่ได้ไกลกันดินะคันเลขปูน่ะ
ครับ
กะ 42เขาเจ้าก็ว่าเป็นเลขอั้นแล้วบ่อั้นคักแล้วเด้เลข 42ยายติ่งว่าเขาอั้นแล้วว่าซั่น
อืม โอ้บ่ โอ้
42เลข42ที่ปู่เพิ่นให้แต่ว่ามันก็มีสิทธิ์ออกไปได้เบิดเนาะ
ว่าเพื่อนส่วนตัวพ่อล้อมนี่มักบ่บัดนี้ตัวเลขเลข35บ่
แม่น
35งวดก่อนออก 25
35 นี่ก็มักคักกับ31นี่มักคักแล้วเพราะว่าอย่างที่มันมาเข้าๆคือยังไงแบบที่เพิ่นพ่อบอกนะ
ครับผม
อันนี้เป็นตัวเลขรถเพิ่นเว้า
ที่พ่อล้อมบอกที่แรกก็บอก431จังซี่บ่
แม่น
บัดนี้กันเปลี่ยนก็มาเปลี่ยนเป็น35กับเปลี่ยนแต้มหนึงบ่นี่
เปลี่ยนแต้มหนึ่ง
ครับ
ก็บ่ได้ทิมห้ามทิม
ครับ
เด็ดขาดคือเพิ่นอาจจะว่า เทื่อมันขึ้นจังซี่นะ
โอ
เทื่อมันขึ้นเป็น35 34จังซี่แม่นบ่
้ ครับผม ครับผมครับ
มันก็บ่ได้ไกลกันดิ
ครับ ตกลงว่ามี431กับ42หรือ24ก่อน
42
42แล้วก็35
มีแค่นี้
เข้าเจ้าในฝันเข้าเจ้าว่าบนว่าล่างบ่ล่ะพ่อ
บ่มีแต่ว่ามีว่าแต่ว่าอย่างซั่นบ่ได้บอกว่าบนว่าล่าง้
โอ กับวิเคราะห์เอาเนาะ
เพิ่นบอกมาจั่งซั่น
อืม
เฮาก็บ่ได้ว่าเพิ่นสิไปบอกตัวใดตัวล่างตัวบนเพิ่นบ่ว่าแต่ว่าเฮาก็ซื้อให้ผู้ซุ่ม ไอ้เสี่ยงนักเสี่ยงโชคก็ซื้อให้เป็น
ครับ
บ่แม่นสิไอ้ แล้วก็บ่ฟันธง แล้วก็ของบ่มีหักมันออกไปได้เบิด
ครับผม
มันเป็นไปได้เบิด
อืมส่วนตัวพ่อล้อมเองแล้วท่านได้ให้ อันแม่บ้านเพิ่นได้ ซื้อได้หยิบลอตเตอรี่ไว้จักใบสองใบไปล่ะพ่อล้อม
พระเจ้าไปซื้อเบิดแล้ว
โอ้เขาเจ้าไปซื้อไปแล้วติ
<laughs>
นั่น อืม
แม่บ้านพวกลูกพวกหลานเขาเจ้าไปซื้อเบิดแล้วเดี๋ยวนี้
ครับ ว่าเพิ่นหนักตัวใดล่ะครับ มักตัวใดว่าเพิ่น
มักสองตัวขึ้นมาใหม่ๆนี่ตัวหนึ่ง35กับไอ้3กับไอ้31นี่แหละตัว
35กับ 31ว่าเพิ่นตัวมากนั่นบ่
มักนะ แม่นแต่ว่ามันมีสิทธิ์ออกไปได้เบิด
ครับ โอ้ก็เป็นไปได้เบิดเนาะโอ้แต่ว่าบรรยากาศดีแท้ๆนะพ่อล้อมโอ้ลมตลอดครับช่วงนี้ก็ได้ อ่า
ก็ว่าผู้เพิ่นให้ก็ได้นั่นล่ะมื้อวานนี่บอก คนหนึ่งหันว่าเดี๋ยวมาเห็นไอ้ แม่ขาวมาแต่ไสเพราะว่า
อ๋อมีคนเหลียวเห็นแม่ขาว
ใบ แม่ขาวอีไสซั่นดังนั้นเล่นมันเหลียวมามันวานเห็น
โอ้
ใส่ชุดขาวผู้นี้ว่าซั่นนั่นน่ะเหลียวข่อยเหลียวสอดมาไอ้จากป่ากล้วยมานี่ว่าซั่นนั่นน่ะยืนอยู่หั่นว่าซั่น
ครับ
มาฮอดน่ะไสล่ะแม่ขาวเอ้าแม่ขาวอยู่ไสว่าซั่น
อืมอืมอืม
แม่ขาวบ่มีจักเทื่อดอกว่าซั่น ไอ้เอ้าข่อยเหลียวมาจาก ป่ากล้วยมานี่เหลียวมาเห็นขาวชุดขาวจานพานอยู่ว่ามันแม่ขาวมันจะใส่ว่าซั่น
โอ้ อืม
กะเต่าตัวนั้นกะวนเวียนเมื่อคืนนี่ก็มาซองเบิ่งหน้าอยู่ย่างเลาะเบิ่ง
บ่ เต้าตัวที่เพิ่นมาตั้งแต่
แม่น
ดอนตาปูพุ่นน่ะ
มาไอ้ลงไปยืนเบิ่งเมื่อคืนนี่ไปยืนเบิ่ง ไอ้พันเดี๋ยวเบิ่งหน้าเฮามัน
อืมก็อยู่นี่ล่ะเนาะ
<laughs> บ่ไปไสอยู่นี่ล่ะ ลอยน้ำลอยน้ำมาหั่นนะ
ครับ
เพิ่นสิอยากอยู่นำลูกนำหลานแล้วติว่าซั่นดอก
ครับ
เป็นจั่งใดไอ้ทางอื่นเพิ่นให้ คือกันบ่ ไปไสมาแหน่
โอ้ยบ่คือกันปานใดเด้งวดนี้พ่อล้อม
บ่
มองให้ตัวนั้นแน่มองให้ตัวนี้แน่ก็บ่คือกัน
บ่ก็แล้วแต่ดวงของไผของมันเนาะ
เออ ครับผม ก็มีปนเปกันไปแน่
อืม
ครับแต่ว่าก็ รุ่นนี้ละเรียนเลขปู่เฮาลองเบิ่งกระเทียเพิ่นให้โชคให้ชัยกระเทียเพิ่นให้โชคให้ลาภ
คันว่าบ่คิวก็คิวอยู่นี่นะ
ครับ
<laughs> คันว่าฝันยามใดให้แม่นอยู่
ครับ กระเทียเพิ่น
เพื่อเพิ่นอยากสร้างนี่นะเนี่ยเพิ่นอยากเฮ็ด
เออ เพิ่นซ้ำทุกข์ซ้ำยากให้ช่วงโควิดนี่พอดี กระเทียมีโชคมีชัยก็สิพอได้ใช้ได้สอยเนาะ
แม่นก็อยากนี่ล่ะอยากเฮ็ดเรือนให้เรานี่ล่ะ เพราะว่าเรือนเราก็จังซี่แหล้วเทื่อยามเรามาหาข้าวหาน้ำให้เรากินก็
โอ้
มันเป็นเรือนน้อยพันบ่พอสินั่นบัดนี้ก็อยากเฮ็ดใหม่ให้เรา
เออ ครับ
ก็สิเอาหินใส่แหน่มานี่แหน่เฮ็ดห้องน้ำห้องในหมู่นี่แหล้ว
ครับ
เฮ็ดก็เฮ็ดนั่นล่ะหม้องทางไว้น่ะ
อืมนั่นเห็นบ่
มันรก ก็เลยย้ายติ่งมาทางออกไว้แหน่
ถ้าเจียแขกไปไทยมาเนาะ
เฮ็ดห้องน้ำไว้ก็เอาหินมาคน เทื่อคนมันมาอยู่แล้วล่ะคนน่ะ
ครับ ถ้าเจีย
มาอยู่บ่ขาดเด้
ครับ
มาถามโทรถามมาวุ่นวุ่นอยู่
อืม
แต่ก็คอมเมนต์มาโอ้ยหลายคัก
อืม
บ่แม่นธรรมดาตัวนี้ว่าซั่นดอก
อืมใช้ละเบอร์โทรนะพ่อล้อม เบอร์โทร
โทรไป
เออ
จดมาจดเอาพุ่นแหล้ว
เบอร์โทรอยู่ไสเขียนใส่กระดาษเอาบอกเขาเจ้าโลดก็ได้
เอาบอกเขาเจ้าก็สิได้อยู่บ่
บอกเขาเจ้าก็ได้เว้าเบอร์โทรบอกเขาเจ้าโลดเขาเจ้าอยากโทรถามผู้ใดคันโทรถามมันคักใจก็ ลางเที่ยคักใจก็เบิ่งคลิปเบิ่งนี่เขาเที่ย
เขียนเอาสิไปหยังสิพอดีครับ
ผมคิดคำถามบ่ออกแต่ว่าผู้เบิ่งอยู่ทางบ้านเพิ่นคิดคำถามออกบ่คือกันเด้ อันน่ะเขียนเขียนไว้บ่เขียนไว้ไป
เออ
เออนี่เด้นี่เด้ นี่ล่ะนี่เบอร์โทรพ่อล้อมเด้อครับพ่อพี่น้อง คันข้องใจจังใด ก็โทรถามพ่อล้อมเอาโลด เพราะว่า คนเฮาลางเที่ย มันคิดคำเว้าบ่คือกันเด้ ลางเที่ยเพิ่นเบิ่งอยู่ทางบ้านเพิ่น คิดออกเด้ว่าอยากถามจังได
อืมแม่น
เนาะ แต่ผู้มาสอบมาถามอยู่นี่ก็ลางเที่ยมันก็คิดบ่ออกมันคิดคำเว้าคำจาออกคนละอย่างละแนว เพราะฉะนั้นก็นี่ล่ะเบอร์โทรพ่อล้อมก็ได้ โทรหาเราโลดโทรถามโลดว่าเป็นจังไดแต่ว่าสำหรับตัวเลขตัวเบอร์ก็เป็นตัวเลขฝันนั่นละ
บ่ได้แนวอื่นดอกฝันมีแต่เลขฝันล่ะ
อืม ครับ
เพิ่นมาให้เพิ่นมาบอก
ครับ
มาเพิ่นก็มาฮ้องบอกโลดจังซี่
ครับ35วันที่53
35ออกแล้วเด้อว่าซั่น
โอ้35ออกแล้วเด้อที่
ว่ามาจังซั่น
อื
แต่ว่ามันก็ขึ้นแต้มหนึ่งจากไอ้ที่43นั่นล่ะ
ม ครับ
มันบ่ได้หนีไกลดอกกันเพิ่นมาเพิ่มมาหยังคันว่าเปลี่ยนตัวอื่นเพิ่นสิ คันตัวใดเพิ่นสิเปลี่ยนเพิ่นสิมาว่าให้เฮาได้ยินเลย
โอ้ เห็นจัง ลองเบิ่งเนาะคาเทียได้โชคได้หมานเอาจังไดก็ขอบคุณพ่อล้อมหลายๆครับ
เอาลองเบิ่ง งาน เอาสาธุสาธุ
ขอบคุณพ่อล้อมหลายๆครับ เอาสำหรับคลิปนี้นะครับพ่อพี่น้อง FC ครับก็ให้แนวทางตัวเลขของพ่อล้อมนะครับอันนี้ก็ถือผิดอย่าว่ากันนะครับตั้งช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางในส่วนของฝันนี่กับผู้ใดกับฝันได้สู้คู่สู้คนนั่นแหละครับแต่ว่าเพียงแต่ว่าพ่อล้อมเพิ่นฝันมันเข่าอยู่เพราะปานนั้น ก็เลยมาติดตามตัวเลข
บอกคนนั้นเลยว่า
ความฝัน
ยืดดอนผู้ตามาอยู่หันกับ มันโควิดแต่ก็บ่ได้ออกมา
ครับผม ตอนนี้โควิดทั้งดอนผู้ตากับว่าไอ้คนเข้าไปทั้งในดอกพ่อพี่น้อง จังไหนชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อครับอย่าลืมกดติดตามให้กำลังใจเด้อครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่ได้พลาดจากคลิปเด็ดๆคลิปดีๆตัวเลขเด็ดๆตัวเลขดีๆจากทางช่องนะครับจังไดสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆสำหรับการติดตามรับชมไปน้ำกันครับ
มีคนเบิ่งหลายบ่
ขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ